เพิ่มวงเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาท สาม เดือน ครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เอาข่าวเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จำนวน ห้าร้อย บาทต่อคน เป็นระยะเวลา สาม เดือนมาฝากกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจในข่าวและรายละเอียดของข่าวขอแนะนำให้ฟังกันให้จบนะครับ ก่อนฟังข่าวกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เคาะแล้วเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอนุชาบุรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมศูนย์บริการสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบ การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ทำเนียบรัฐบาล โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบหลักการมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศ และเพิ่มกำลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยและประชาชนทั่วไป ตามข้อเสนอของกระทรวงการคลัง โดยแบ่งเป็นสองโครงการ ได้แก่ หนึ่ง โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อการบริโภค ที่จำเป็นจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีผู้ถือสิทธิ์จำนวน สิบสี่ ล้านคน สอง โครงการคนละครึ่ง เน้นช่วยเหลือประชาชนในระดับฐานราก ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ ล้านคน โดยจะเปิดลงทะเบียนช่วงกลางเดือนตุลาคม ซึ่งคาดว่าจะมีการใช้จ่ายตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ไม่เกินคนละ สามพัน บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย หาบเร่แผงลอย ที่ไม่ใช่นิติบุคคล หรือร้านสะดวกซื้อ หรือธุรกิจแฟรนไชส์ ครับก็สรุปได้ว่าเดือนตุลาคมก็คือเดือนหน้าจะมีเงินเพิ่มให้คนละ ห้าร้อย บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆจะได้รู้และทราบกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ